ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะขออนุญาตนะครับเหมือนเดิมนะฮะพูดถึงเรื่องราวต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจในการรับชม เราจะมาพูดถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวเนื่องและเกี่ยวข้องกับความเชื่อและความศรัทธา เกี่ยวกับผาเสด็จนะครับ หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องของตำนานผาเสด็จ ตำนานเส้นทางรถไฟสายแรก ตำนานป่าผีสิง หรือที่เรียกกันว่า ดงพญาไฟ แต่วันนี้นะฮะผมจะพาทุกท่านย้อนเวลา กลับไปอยู่ในกงล้อประวัติศาสตร์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2443 เป็นวันที่กรมรถไฟได้ประกาศเปิดเดินเส้นทางรถไฟสายแรกอย่างสมบูรณ์แบบ รถไฟสายแรก ก็คือรถไฟหลวงสายกรุงเทพนครราชสีมานะครับ วันที่ 21 ธันวาคมเนี่ยเป็นวันที่ถูกกำหนดขึ้นมาด้วยเหตุผล เพราะว่าเป็นวันที่ตรงกับวันที่รัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จไปทอดพระเนตรปลายราง ที่ปางอโศกครั้งหนึ่งบริเวณมอหลักหิน และบริเวณสีคิ้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันเดียวกันแต่คนละปี ฉะนั้น 21 ธันวาคม 2443 จึงเป็นอีกวันหนึ่ง ที่เป็นวันที่มีความผูกโยงเกี่ยวกับการเสด็จมาทอดพระเนตรปลายรางรถไฟ ฉะนั้นนะครับเหตุการณ์วันที่ 21 ธันวาคม 2443 ซึ่งตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่ 119 เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆในกิจการการเดินรถไฟ เพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านทรงตรัส เป็นพระราชดำรัสตอบในพิธีเปิดเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมา ที่บริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพปัจจุบันนี้ ผมขออนุญาตนะครับอ่านพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้วเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ กล่าวว่าเราคิดเห็นว่าวันนี้ที่ได้เชิญให้มาเปิดทางรถไฟ อันเป็นสายสำคัญอย่างที่หนึ่งในพระราชอาณาจักรของเรานี้ ควรนับว่าเป็นวันอันเป็นมหามงคลสมัยวันหนึ่งในราชการของเราได้ แม้ว่าได้มีความขัดข้องอย่างลำบากเป็นอันมากอย่างใดๆ ที่ไม่ได้คิดเห็นแต่ก่อนนั้นมาขัดขวางไม่ให้การรถไฟนี้สำเร็จบริบูรณ์เร็วขึ้นกว่าเวลานี้อีกก็ดี บัดนี้ก็เป็นที่ยินดีของเราทั้งหลายแล้วว่าเป็นอันหมดสิ้นไปแล้ว และในการที่สุดอันนี้พระมหานครแห่งพระราชอาณาจักรของเรา ก็ได้มีทางตรงไปมาติดต่อกับนครเก่าแก่แต่โบราณของกรุงสยามเมืองหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นวรรคแรกของการกล่าวในพระราชดำรัสการเปิดเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมา จะสังเกตว่ามีคำหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พูดไว้ในวรรคที่2นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความขัดข้องบางประการในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมา คำนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยได้พูดว่าแม้ว่าได้มีความขัดข้องยากลำบากเป็นอันมากอย่างใดๆที่ไม่ได้คิดเห็นแต่ก่อนนั้น คือเรื่องของอุปสรรคในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ เหตุการณ์นี้เดี๋ยวผมจะอ่านต่อแล้วทุกท่านจะทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5กำลังพูดถึงสถานที่ใดนะครับ ในบทพระราชดำรัสต่อไปที่ในหลวงรัชกาลที่5ทรงตรัสไว้นะครับ ดังนี้นะฮะ ในไม่ช้ากี่โมงนัก รถไฟที่คอยรับส่งพวกเราอยู่บัดนี้ ก็จะได้เร็วรี่ไปตลอดทางตอนซึ่งทำใหม่ ในตำบลที่เมื่อเร็วๆนี้ คนเดินทางและคนค้าขายทั้งหลายต้องไปมาอยู่โดยช้ามาก และโดยความยาก และโดยความลำบากยากเย็นเข็ญใจ ตลอดในป่าอันหนึ่ง ซึ่งเพียงแต่ชื่อของป่านั้น ก็ทำให้คิดเห็นเป็นความร้อนอย่างไฟเผา เพื่อนๆทราบไหมครับว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กำลังพุ่งเป้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคำตอบอยู่ที่ประโยคสุดท้ายเมื่อกี้นี้ที่ผมอ่านไปนะครับ เพียงแต่ชื่อของป่านั้น ก็ทำให้คิดเห็นเป็นความร้อนอย่างไฟเผา บริเวณนี้ก็คือบริเวณ ป่าดงพญาเย็นหรือในอดีต ชื่อของป่านี้คือ ดงพญาไฟ ดังนั้นเหตุการณ์นี้นะครับในเหตุการณ์วันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2443 เนี่ย ชื่อของสถานที่แห่งนี้ ยังมีชื่อว่า ดงพญาไฟ นะครับ เหตุเพราะว่า ในป่าดงพญาไฟนั้นนะฮะ คนที่เข้าไปก่อสร้างเส้นทางรถไฟในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนายช่างเป็นกุลีเป็นคนงานต่างๆเนี่ย ต่างเดือดร้อนเรื่องของไข้ป่า เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในช่วงที่มีการก่อสร้างรถไฟผ่านสถานีมาบกระเบาขึ้นไปทาง ผาเสด็จ หินลับมวกเหล็ก นะฮะ ฉะนั้นเหตุการณ์ที่ รุนแรงและก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปได้เยอะที่สุดในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายนครราชสีมาคือบริเวณ ผาเสด็จพักจนถึงหินลับปัจจุบันนี้ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบ นะครับก็แทบจะไม่ต่างจากเหตุการณ์เฉลยศึกสัมพันธมิตรสายกาญจนบุรี หรือการก่อสร้างอุโมงค์ขุนตาลทางสายเหนือ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องราว story นั้นมัน คนละ story เท่านั้นเอง นะครับมีการบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก ที่ผาเสด็จ ที่หินลับ มวกเหล็ก ตลอดยาวจนไปถึงคลองไผ่ เมื่อพระราชดำรัสของในหลวงพูดลงรายละเอียด เยอะกว่านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องดงพญาไฟ ว่ายังไงบ้าง และมีไอเป็นโรคร้ายติดต่อกันด้วย เมื่อถึงที่นั่นแล้ว เราก็จะคำนึงได้โดยความ ยินดีว่า ตั้งแต่นี้สืบไป หนทางไปมาระหว่าง ประชาชนทั้งหลาย ที่เมืองนครราชสีมาที่กรุงเก่าที่กรุงเทพกับตำบลทั้งปวง อันตั้งอยู่ท่ามกลางแถบนี้จะดีขึ้นเพียงไรค่าใช้สอยเดินทางจะถูกลงกว่าแต่ก่อนเท่าไร และจะไม่เป็นที่น่ากลัวอันตรายเหมือนแต่ก่อนเพียงไรด้วยแล้ว นี่เป็นการ พูด ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่สำคัญ ของการก่อสร้าง ประโยค สุดท้าย ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ได้พูดถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ พระองค์ทรงตรัสว่า แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อไปถึงป่านั้น เราก็จะไปมีความสลดจิตอันหนึ่ง เมื่อรำพึงถึงชีวิตของคนทั้งหลาย ซึ่งต้องเสียไปเป็นอันมากในระหว่างที่ก่อสร้างทำการอันยากยิ่งในทางตอนนั้น และนี่เป็นสิ่งซึ่งนับว่าเป็นราคาอย่างสูงที่สุด ซึ่งต้องเสียไปสำหรับให้มีทางรถไฟอันเป็นประโยชน์นี้ ในหลวงรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านพระพุทธเจ้าหลวงทรงโฟกัสไปที่ดงพญาไฟ พระองค์ทรงโฟกัสไปที่คนที่เสียชีวิต บาดเจ็บล้มตาย เจ็บป่วย ในขณะที่มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ ผาเสด็จ หรือผาเสด็จพัก เป็นจุดพีคที่สุดในเส้นทางบริเวณนั้น ผมจะเล่าให้ฟัง คนงานวิศวกรชาวต่างชาตินะครับ ได้ทำการระเบิดหินบริเวณผาเสด็จปัจจุบันนี้นะครับ มีหินก้อนหนึ่ง เป็นก้อนขนาดมหึมาใหญ่มากนะครับ ซึ่งขวางแนวเส้นทางรถไฟอยู่ ทางรถไฟจะต้องวิ่งตรงไปนะครับ แต่ปรากฏว่าหินก้อนนั้นระเบิดเท่าไหร่ก็ไม่แตก ทำเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ ต้นไม้ต้นใหญ่ที่อยู่บริเวณนั้น ใครไปแตะต้องก็มีอันจะต้องบาดเจ็บล้มตายกัน ต่อมาความได้ทราบไปถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 5 ร.5 ก็ไม่รีรอไม่ล่าช้า ตัดสินใจที่จะเสด็จไปทอดพระเนตร แล้วก็อัญเชิญตราแผ่นดินไปประทับที่โคนต้นไม้นะครับ อีกทั้งได้ให้ข้าราชบริพารของในหลวงที่ตามเสด็จเนี่ยนำพระปรมาภิไธยย่อจปลนะ แล้วก็พระปรมาภิไธยย่อของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระราชินีนะครับ สลักไว้ที่บริเวณหน้าผาของหินก้อนยักษ์ก้อนนั้น และพระองค์ทรงให้ทำการเบี่ยงแนวเส้นทางรถไฟหลบออกจากก้อนหินยักษ์ก้อนนั้น จนเป็นที่มาของโค้งผาเสด็จทุกวันนี้ ฉะนั้นตำนานของเรื่องผาเสด็จ และเรื่องต้นไม้ที่เล่ากันว่าหลังจากที่มีการนำตราแผ่นดินไปประทับไว้ที่บริเวณโคนต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ต้นนั้นไม่ต้องตัดเลยครับ มันแห้งตายไปเฉยๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาสำรวจประวัติศาสตร์เรื่องราวของดงพญาไฟ เหตุใดถึงเปลี่ยนชื่อและใครเป็นคนสั่งให้เปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อได้ในตอนที่ 3 นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ